วันนี้ฟันสวยฟ้าผ่าขอท้าทุกท่านไปทำภารกิจดูแลฟันด้วยตัวช่วยสุดพิเศษไปชมกันเลย
สวัสดีครับผมพันธุ์ผู้แตกครับ
ทันตแพทย์หญิงธิดารัตน์ค่ะ หรือว่าหมอแอลค่ะ
วันนี้นะฮะพบกับเราสองคนในรายการฟันสวยฟ้าผ่า
ฟันสวยฟ้าผ่า
เอาอย่างนี้เหรอ ฟันสวยฟ้าผ่า อ๋ออย่างนี้นี่เองนะภารกิจวันนี้เราจะมาตามหาผู้ที่ใช้ไหมขัดฟัน
นี่ค่ะ
มันสำคัญครับคุณหมอครับ
การแปรงฟันปกติจะทำความสะอาดได้เพียง 60-70% เท่านั้นค่ะ ในส่วนของซอกฟันและเหงือกที่เหลือเนี่ยไหมขัดฟันช่วยท่านได้ค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยคุณหมอ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
คุณหมอ
อ้าว
ทางนี้เร็ว น้องครับน้องครับโทษครับสวัสดีครับผมใช้ไหมขัดฟันไหมครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช้
ไม่ใช้โอ้โห
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้โอ้โห
ใช้บ้าง
ใช้บ้างโอ้ยเจอแล้วนะครับผม
ใช้บ้าง
ไปต่อครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะนี้เลย
บสวัสดีครับไปไหนกันครับเนี่ยขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมฮะ ไม่เป็นไรโอเค
ค่ะ
ไปครับหมอพอดีมาจากรายการฟันสวยฟ้าผ่าหนูใช้ไหมขัดฟันไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับถ้าถูกรับรางวัลจากเราไปเลยนะฮะ เมื่อกี้ถูกไหมฮะ
อยากจะบอกว่า ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้ยรับไปเลยครับโอ้โห
เอาเลยค่ะ
น้องพราวนะครับผม
และการใช้ไหมขัดฟันอย่างถูกวิธีก็มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นแรกเราดึงไหมขัดฟันออกมาค่ะประมาณ1ฟุตถึง1ฟุตครึ่งนะคะใช้ไหมเก็บที่นิ้วกลางทั้งสองข้างเอาแค่หลวมๆ
1 ฟุต อย่าแน่นมาก
ค่ะแล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยประคองไหมค่ะค่อยๆเลื่อนไหมเข้าไประหว่างซอกฟันนะคะช้าๆระวังโดนเหงือกแล้วก็จะบาดเหงือกนะคะแล้วจากนั้นก็ค่อยๆโอบไหมเป็นรูปตัว C หรือว่าครึ่งวงกลมนะคะ
เหมือนให้ไหมกอดกับซี่ฟันอยู่อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทีนี้ค่อยๆถูไปถูมาเลื่อนลงนึกถึงเหมือนเวลาเราผ้าเช็ดตัวถูที่หลังอะค่ะ
คือถูไปซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ
ใช่ค่ะ สะอาดแล้วก็ดึงออกมาแล้วกลับเข้าไปซอกเดิมอีกครั้งโดยเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นิดนึงเพื่อไม่ให้เศษอาหารกลับเข้าไปที่เดิมนะคะแล้วโอบไปที่ฟันอีกซี่แล้วก็ถ้าทำในชีวิตจริงเนี่ยก็ต้องทำทุกๆซี่นะคะทำไปเรื่อยๆวันละแค่1ครั้งก็พอค่ะตอนก่อนนอนอย่างน้อยนะ
วันละ 1 ครั้งนะครับ ทำไมถึงชอบหรือว่าเลือกใช้ไหมขัดฟันครับ
พอขัดออกมาแล้วมันก็จะเห็นแบบเป็นเศษสิ่งสกปรกที่ติดอยู่อะค่ะแล้วพอขัดแล้วมันก็รู้ว่าแบบเออจริงๆมันยังมีสิ่งสกปรกที่เรามองไม่เห็นพอทำแล้ว
เป็นอาหาร ครับผม
โห
มันก็รู้สึกแบบเออมันสะอาดขึ้นเลย
สุดยอดเลยค่ะลุงพันธุ์ถูกต้องโดนใจหมอมากเลยค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ โอ้โหโดนใจนะผมควักอีก500ครับผม วันนี้ภารกิจของเรานะฮะตามหาคนใช้ไหมขัดฟันถูกวิธีวันนี้นะฮะผ่านครับ
ข้อควรระวัง ห้ามใช้เชือกหรือด้ายแทนไหมขัดฟันนะคะ เพราะเส้นใยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขัดฟันอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง และก็อย่าเอาไหมขัดฟันที่ใช้แล้วไปล้างน้ำแล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ